อูมิราคาโปรโมชั่นพิเศษฟังโปรบีเลยค่ะ อูมินะคะสารสกัดจากธรรมชาตินะคะที่กำลังเป็นที่นิยมเลยตอนนี้ เพราะว่าเป็นสารอาหารที่ทานแล้วเนี่ยบำรุงสุขภาพฟื้นฟูสุขภาพนะคะ แข็งแรงดีได้ผลได้รับอย.เข้ามาเมืองไทย สิบสี่ ปีแล้วค่ะ บ้านโปรบีเองเนี่ยก็ทานมา สิบสอง ปีแล้วนะคะ แล้วก็ราคานะคะข้างกล่องเนี่ยนะคะ สี่พันเก้าร้อย นะคะ แต่โปรบีมีราคาพิเศษให้ สามพัน กว่านิดๆเองค่ะ และถ้าจัดสั่งซื้อกับโปรบีนะคะ ก็ยังจะได้เอกสารนะคะ ไปดูเอกอ่านเพิ่มเติมนะคะ มีคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการทานอาหารสำหรับผู้ป่วยโรคไต แล้วก็ยังมีแผ่นพับอย่างนี้นะคะ ที่จะไปดูแล ว่าทานอะไรแล้วจะช่วยอะไรยังไงบ้างนะคะ ข้อมูลเพียบเลยค่ะ แล้วก็ปรึกษาสอบถามบีได้ตลอดเวลา สั่งกับโปรบีนะคะ ถึงไวค่ะ ถ้าเกิดคุณสั่งวันนี้นะคะ ก่อนบ่ายสามนะคะ พรุ่งนี้คุณได้รับแล้วค่ะ ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ สามารถที่จะสั่งอูมิเนี่ยได้ราคาโปรโมชั่นจริงๆค่ะ ติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนี้นะคะ หรือว่าแอดไลน์มาเลยค่ะ แอดไลน์ที่ คิว อาร์ Code นี้ก็ได้นะคะ ในกล่องเนี่ยนะคะจะมี สามสิบ ซองนะคะ ล็อตนี้เนี่ยหมดอายุเดือนมิถุนาปีหน้าเลยค่ะ เป็นของที่สดใหม่จากบริษัทเลยนะคะ ของแท้แน่นอนรับประกันนะคะ แล้วก็ สามารถทานได้ง่ายๆ ทานได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ บ้านบีก็ทานกันมา สิบสอง ปีแล้วค่ะ แค่เด็ดซองแบบนี้นะคะ แล้วก็ดูดเลย รสชาติอร่อยทานง่ายมากค่ะ ราคาพิเศษ สามพัน นิดๆ ติดต่อโปรบีเลยค่ะ